เราด้วยเราด้วย
ไล่มอนไปจัดการ
สวัสดีครับอยู่กับช่องอินทรีหัวกรวยครับผม EP นี้ เราจะไปไหนกันครับพี่
แง่ไข่มด
แย่ไข่มดแดงครับ
เดี๋ยวเราไปหาอุปกรณ์กัน
ไปหาอุปกรณ์ครับ ก็อุปกรณ์อ่ะอยู่แต่ละที่ไม่เหมือนกันครับ ก็ <laughs> กระแป๋งอยู่ที่หนึ่งครับ ที่สอยก็อยู่ที่หนึ่งนะครับ มีแต่ของคนอื่นมืดครับผม
จะใช้ทีหาที่นี้
จะใช้ทีก็หาทีนะครับ บ้านหลังนี้รถเยอะจัง ได้แล้วอุปกรณ์หนึ่งกระแป๋งอะพี่ เดี๋ยวไปหากระแป๋งก่อน
ไม่กี่ลังเอง
โอ้โหไม่กี่ลังก็ต้องใช้กระแป๋งอยู่ดีอะพี่
เนี่ยไข่มดยาย มดทอดใส่ไข่เห็น
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เฮ้ยมันมองว่ะพี่วันนี้มันไม่ทักทายผมอะ สักวัน <laughs> ฉันจะหันแก
ไม่ทักทายหรอกถ้ายายเรียกมันถึงจะ ไวไอ้ห่าเนี่ย
เจอย่างไข่มดแดงเนี่ย ตอนนี้เราต้องตามหารังมดแดงก่อนนะครับคาดว่าในของมีอยู่ครับ ตอนนี้นะครับเราก็เดินหารังมดแดงอยู่นะครับ เจอยังพี่ โอ้โหเดินไม่ไกลครับผมเจอแล้ว อ่ะเดี๋ยวดูพี่ใหญ่สอยนะครับเดี๋ยวผมจะยืนเป็นกำลังใจให้นะครับ นู่นครับรังมดแดงโอ้รังใหญ่อยู่
แหย่ตรงไว้เลย
เราจะมาดูคนโดนมดแดงกัดนะครับ เฮ้ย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 
ไหนลงมา
เดี๋ยวนะยึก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  ยึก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  โอ้ยเต็มเลย มีไข่อยู่ มีอยู่มีอยู่มีอยู่ เอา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 ครับเอาครับมาสิครับก็มาดิครับ ไข่เยอะอยู่พี่โอ้ยไข่เต็มเลย เอาหนึ่งสองสามเฮ้ยหุยเลยหุยหุยเลยหุยโอ้โห ไข่เต็มเลยไข่เต็มเลย
ค่อยๆสับ
เอาค้าง <laughs> ค้าง โอ้โอ้โอ้ไข่เยอะมากเลยรังนี้ครับ รังนี้ล่อไป2 นาทีกว่าแล้วครับ เอ้าเอ้าเอ้า เอ้าหมดยัง ยัง
ยังไม่ครบทุกมุม หลังใหญ่
ข้างบนก็มีข้างบนก็มี
หลังใหญ่หลัง
โอ้ยเยอะเยอะเยอะครับเยอะเยอะ ได้สักครึ่งโลนะรังนี้รังเดียวเนี่ย นั่นอุ้ยล่วงมาเต็มเลยโอ้โหข้างบนข้างบนพี่ใหญ่ สั่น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 
เดี๋ยว
เออนั่นแหละเออ เอ้า นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละแหละพี่ใหญ่ เอาจิ้มครับจิ้มจิ้มครับจิ้ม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  เอาสั่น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  ข้างบนอีกนิดนึงพี่ใหญ่
เดี๋ยวนะ
ไม่ใช่ถอยหลังมาอีกพี่ ถอยหลังมาด้านบนอีก อันนั้นก็มีป่ะพี่ โอ้ยเยอะโอ้ยตะเลิดตะเลิดตะเลิดเขย่าโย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 ไหนดูไข่ที่โอ้ หุยเยอะอยู่พี่ เยอะอยู่แต่ว่ามันอยู่ข้างล่าง
ต้องเอาถาดปัดเนี่ย
บอกแล้วให้เอามา
แต่ถาดมาปล่อยให้มันเดินนะ แป้งมัน
อุ้ยไข่เยอะไข่เยอะ
ถาดบอกไม่เอาถาดแล้วก็แป้งมันมาเทใส่ถาดให้มันตัวมันเดินออกก่อน
นั่น
มันเยอะกว่าที่คิดว่ะ
ก็บอกแล้วไม่เชื่อน้อง
รับของขึ้นไปนี่เลย ลงไหนวะลงตรงนี้
โอ้โหอย่าให้รัดเลย
เนี่ยมาแล้วเดินไปเลยจะถึงบ้านเลย
เดินตามประตูดีกว่า
ต้องปล่อยตัวออกไปงั้นแม่ว่าต้องเอาตัวไป
ท่านผู้ชมสุดท้ายต้องกลับมาเอาถาดที่ว่าใส่แป้งนะครับเพื่อที่จะเอาตัวแดงมันออกไปครับบอกแล้วให้เอามา ได้เดินกลับไปเลยครับผม เดินไกลซะด้วย ไป เลยวิ่ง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  โอ้ยลอยครับ นี่ครับมาดูนะครับเขาจะเทกระจาดนะครับนี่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  โอ้เสียเดี๋ยวเราจะงวมนะครับ <laughs> งวม โอ้ไข่เต็มเลย เทครับเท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 ลงมาเลยโอ้โห แม่เจ้าโว้ย โอ้โหอายะโอ้โหเต็มเลย
แม่มันหนีก่อน มันเดินหนี
เดินหนีก่อนครับท่านผู้ชม รอในถาดให้ตัวแดงออกนะครับก็มาเจอลังน้อยๆนะครับ ลังน้อยๆก็เอาครับ
ไข่ไหล
เราไปดูใกล้ๆกันดีกว่า โอ้สุดยอดครับ มีไข่อยู่ครับแต่มีไม่เยอะเท่าไหร่ครับพอมี เขย่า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  ไข่มัน
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวจะเป็นไข่มดแดงชุบแป้งทอด
เราต้องล้าง
เป่าแห้งเอา แห้งง่ายกว่า
เอาใบมันออกด้วย <laughs> พี่เอาใบมันออกด้วย
โหอยู่ในนั้นเต็มเลย เดี๋ยว
โอ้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 
แดดไม่ร้อนเลย ขึ้นไม่ได้
ป่านนั้นไม่เอาไม่เอาหรอกไม่เอาไม่เอาไม่เป็นไร สุดท้ายได้ใช้อยู่ดีครับ เป้งครับ พี่ใหญ่สู้ๆพี่ใหญ่สู้ๆโอ้โหตัวเต็มเลย
เดี๋ยวเช้าไปเดี๋ยวแดดร้อนสักหน่อยดี
โอ้โหแหละ แดดร้อนก็ว่าตากแดด <laughs> โอ้ดูไข่ดูไข่ ไข่พี่อ่ะ ดูไข่ครับ เป้งก็มี เหลือหน่อยเดียวนะตัวนี้ เหลือไม่หลายแล้วตัว มือเลยพี่ปาดฟุบเลย
เอาไม้พาดไว้ ผมว่าคนต้นมะขามนี่ก็ได้มั้ง
อาหารชั้นสูงนะครับ กิโลไม่แพงครับกิโลละ10 ขีด เอาออกเลยพี่ ออกเลย
ไม่เป้ง
เสียดายเนี่ยไม่เป้งเอาละไข่ เอามือจิ้มแล้วให้ไต่ให้มันไต่นิ้วเราออก
เป็นความคิดที่ดี
ความคิดที่ดี
แข็งไว้แข็งไว้
กลับมาไอ้มอมเล่นหมดนะ เนี่ยมันตามพวกมาแล้วพี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเนื้อ ลินครับลินลินลินครับลินครับ ลินให้ตัวแดงๆออกมานะครับ ถ้าเราไม่ใส่แป้งมันจะคาบไข่ออกใช่ไหมพี่ใหญ่
แล้วก็จะตัดออกอีกทีนะ
แป้งเราใช้ปกติใช้แป้งมันนะครับแป้งมัน แต่แป้งมันไม่มีก็เลยใช้แป้งข้าวเจ้าแทนนะครับ นี่ก็คือแม่เป้งนะครับ ที่เห็นตัวใหญ่ๆนะครับเนี่ยนี่คือแม่เป้ง ยำก็อร่อยครับ อร่อยทุกอย่างครับ โดยเฉพาะไข่ครับ นี่ก็น่าจะได้อยู่ประมาณสัก6 ขีด6 ขีดไปพี่ใหญ่เยอะอยู่นะนี่
โล ลงมันไม่เยอะนะลงมันกระปุกนี่เกือบครึ่งกระปุกแล้วถ้าไปเทใส่กระปุกนั้นเนี่ย
ใช่ ก็อยู่ประมาณ6 ขีดแหละผมว่า
ไข่มันเป่ง
ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยครับท่านผู้ชม Let's go เนี่ย จวดจวดจวด
ย้ายไข่หนีแล้ว
หุยหุยไข่ใหญ่อยู่นะ ตัวอยู่มีตัวอยู่
ไม่ตรงเลย ตรง
ได้อยู่ได้อยู่
ตรง
ย้อนแสงนิดนึง ขยับเดินหน้ามาหน่อยเดินหน้ามาหน่อย
ตรงว่ะ
เดินกระสอบมาหน่อยพี่ ว้าดูไข่ กล้องย้อนแสง เออ นั่นแหละ เอา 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 เออ นั่นแหละ นั่นแหละ อุ้ย จวด จวดเลยทีนี้ มึง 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 โอ้ย ไข่เพียบเลยพี่น้อง โอ้โห เต็มปาก เอา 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 แล้วก็ เอา ก็สู้ครับ สู้ครับ โอ้ยครับ ผมนี่สู้ชีวิตมากครับ มันกัดผมแล้ว อ้าย อ้าย ถอยหลัง ถอยหลัง นี่ ไหน มีไหม โอ้ย ไม่ตรงพี่ใหญ่ พี่ใหญ่ลอดใต้ไม้ไผ่มาก่อน ลอดใต้ไม้ไผ่อันนี้ ถอยหลัง โอ้โห เอา เออ เอาเข้าไป เอาพี่น้อง โอ้ย เออ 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 โอ้ สุดยอด เต็มเต็ม ครับ พี่ใหญ่สู้ชีวิตมากนะครับ ตอนนี้ครับ สู้กับมดแดงนะครับ
ภารกิจเราเยอะวันนี้ เอาแค่พอกินพอวันนี้
แค่พอกิน คุณพูดมาได้ แค่พอกิน คุณล่ำไป 2-3 โลแล้ว แค่พอกินนะครับ พี่น้อง เฮ้ย แก้ว โอ้ ก้อยเนาะ พี่น้องเนาะ เฮ้ย แซ่บ ก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ มีคำคมอะไรจะพูดไหม
ของวันนี้อ่ะ
เอาคำคมสักหน่อย มา เดี๋ยวพูดเอง ความรักนะครับ ก็เหมือนไข่มดแดงนะครับ ถ้าเกิดไม่มีมดแดงครับ ก็จะไม่มีไข่นะครับ เกี่ยวอะไรวะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้โห กัดแล้ว